จังหวัดพิษณุโลกดำเนินการตรวจสอบการนำข้าวไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมออกจากคลังสินค้ากลางเข้าสู่อุตสาหกรรมผลิตเป็นอาหารสัตว์ ที่คลังสินค้ากลางบริษัทพาคินเซอร์วิสจำกัด ตำบลดงประคำ อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก นายทัชชัยศรีสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ร่วมร่วมกับพันตำรวจเอกนิคมเอี่ยมสำอาง รองผู้บังคับการตำรวจจังหวัดพิษณุโลกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจสอบการนำข้าวโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เก็บไว้นาน ทำให้ไม่ได้คุณภาพ เพื่อส่งไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมผลิตเป็นอาหารสัตว์ ที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งข้าวจำนวนดังกล่าวเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รอบสองกับองค์การตลาดเพื่อการเกษตรกร เป็นข้าวชนิดข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้า ล้านกิโลกรัม โดยจัดส่งให้กับบริษัท วี ซี เอฟ Group จำกัด จังหวัดราชบุรี เพื่อระบายข้าวในสต็อกของรัฐบาล เข้าสู่อุตสาหกรรมผลิตเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งปริมาณข้าวดังกล่าวเก็บไว้นานเสื่อมสภาพ หากนำมาหุงต้ม ไม่สามารถมาบริโภคได้ เนื่องจากแข็งกระด้างสำหรับการตรวจสอบกระบวนการนำข้าวไปยังโรงงานอุตสาหกรรมครั้งนี้ ได้มีการตรวจสอบความพร้อมของคนขับรถบรรทุก ตรวจปัสสาวะ เช็คผ้าคลุมรถบรรทุก พร้อมกับการปั๊มกำกับตราองค์การตลาดเพื่อการเกษตรหรืออตก และจะทยอยปล่อยรถบรรทุกข้าวจำนวน ห้ารถบรรทุกพ่วง โดยรถบรรทุกพ่วงหนึ่งคัน จะมีน้ำหนักข้าว สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และรวมน้ำหนักรถไม่เกิน ห้าหมื่นห้าพัน กิโลกรัม